ราคามีปรับมีแจ้งนะครับ ก็ต้องมา บอกมาแจ้งกัน ผมทำคลิปหลายครั้งแล้ว ราคาทุกราคาเนี่ยผมนำเสนอเนี่ยเป็นราคาเจ้าของทั้งหมดนะครับ ผมจะไม่บวกไม่เทินเจ้าของทรัพย์แจ้งปรับราคา ผมก็ต้องมีการปรับลดราคา อย่างกรณีเมื่อคืนเนี่ยนะครับ คุณลูกค้าเนี่ยโทรมาสอบถามเกี่ยวกับที่ดิน 30 ไร่พิกัดอยู่ที่ตำบลบ้านโฮ่งนะครับเอ้ยโทษทีอยู่ที่ตำบลหนองปลาสวายอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนท่านผู้ชม เนื้อที่ 30 ไร่ก็มีลำไยแล้วก็มีมะม่วงนะครับ แล้วก็ส่วนระบบน้ำระบบไฟ กล้องวงจรปิดจัดการให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ภายในแปลงนั้นมีบ้าน 2 ชั้นนะครับ อายุบ้านเนี่ยน่าจะมา 3 ปี แล้วก็ครัวเนี่ยแยกออกจากตัวบ้านเลย ราคาเนี่ยเขาตั้งไว้ตอนต้นปีอยู่ที่7.5 ล้านแล้วก็มีคุณลูกค้าเนี่ยหลายท่านเนี่ยให้ความสนใจในส่วนของทรัพย์ชิ้นนี้นะ เพราะว่าคุณลูกค้าหลายท่านเนี่ยที่ผมได้ดูเนี่ยแล้วก็ได้พูดคุยเนี่ยปกติแล้วเขาจะซื้อสดครับเขาจะไม่กู้นะ ทีนี้ผมก็มีโอกาสสอบถามไปกับพี่สิริพรซึ่งเป็นเจ้าของทรัพย์เนี่ยท่านผู้ชม ผมสอบถามว่าราคาเนี่ยมันพอจะปรับลดได้ไหมเพราะว่ามันใกล้จะปลายปีแล้วจาก7.5 ล้านเนี่ยพี่สิริพรเขาแจ้งมาว่าเหลืออยู่เพียงแค่7ล้านถ้วน แล้วก็ค่าโอนนั้นคนละครึ่ง ส่วนโฉนดนั้นพร้อมโอนเลย แล้วก็ภายในแปลงนั้นมีสระน้ำขนาดใหญ่ท่านผู้ชม ส่วนตำบลหนองปลาสวายเนี่ยมันจะเอียงไปทางจอมทองแล้ว เดินทางเข้าจอมทองเนี่ยเชียงใหม่นะน่าจะประมาณ 10-15 นาที เพราะว่าข้ามน้ำปิงไปก็เป็นจอมทองแล้ว ส่วนราคาเนี้นะครับ ขยับลงมาเนี่ยผมถือว่า ถูกมากๆเลย เพราะว่าถ้าหารออกมาเนี่ยในเนื้อที่ 30 ไร่กับ 7 ล้านเนี่ยมันตกไร่ละ 200,000 กว่าเองท่านผู้ชม แล้วมีบริเวณรั้วรอบขอบชิดชัดเจน แล้วก็โฉนดนั้นพร้อมโอน ส่วนคลิปยาวเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะท่านผู้ชมนะ EP ที่ 025 EP ที่ 025 นะครับ กดเข้าไปชมได้เลยท่านผู้ชมก็มาชี้แจงมาบอกมากล่าวกันนะครับ ก่อนที่จะสิ้นปีนะครับ ก็เป็นราคาดีๆ อีกราคาหนึ่งนะสำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจนะครับ ยกหูนะครับ การชมทรัพย์แจ้งล่วงหน้าวันถึง 2 วันท่านผู้ชม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ